สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายกันแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมกับน้องลิลลี่เลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มน้องลิลลี่ออกไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะ น้องอยากออกด้วยนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ มาค่ะ ย่อขึ้นแล้วกันนะคะ เบาๆค่ะวันนี้ อุ้มน้องลิลลี่เป็นดัมเบลให้แม่ไปด้วย แม่ลูกอ่อนนะคะเนาะแม่ก็อยากออกกำลังกายลูกก็ ต้องดูนะคะ ทำควบคู่กันไปเลยค่ะ เบาๆค่ะวันนี้เน้นกระชับต้นขากับก้นนะคะ น้องกินบลูเบอร์รี่อยู่ค่ะ ส่วนพี่ริยะอ่านหนังสือแล้วก็กินนมไปด้วยนะคะไปค่ะ เบาๆค่ะวันนี้ เน้นกระชับต้นขากับก้นกันนะคะท่าเดิมๆละค่ะทำวนไป ค่ะ ท่าเดิมๆละค่ะทำวนไปค่ะ ย่อขึ้นย่อขึ้นค่ะ ให้น้องลิลลี่เป็นดัมเบลให้แม่ค่ะวันนี้8 โลค่ะดัมเบล แม่เกาทำข้างละ15นะคะ สลับไปมาค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะ ชอบค่ะชอบให้แม่อุ้มแล้วก็ออกไปด้วยนะคะ นะคะ ทำสองท่านะคะทำวนไปค่ะ ทำเพื่อนพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ มาออกไปด้วยกันค่ะแม่กาก็หาเพื่อนทำค่ะ ตัวเล็กๆแบบนี้ก็อุ้มนานก็เมื่อยเหมือนกันนะคะ สลับไปมานะคะ ตัวเล็กๆนะคะ แต่ว่า อุ้มนานก็เมื่อยค่ะแม่ เมื่อยไหม เมื่อยไหมเนี่ย แม่เมื่อยนะเนี่ย ลูกชอบนะ แต่แม่เมื่อยใช่ไหม ขึ้นลงนะคะ เน้นกระชับ ต้นขาค่ะ เบาๆนะคะวันนี้ ชอบใช่ไหมคะ ชอบจ้ะชอบให้แม่อุ้มด้วยออกด้วยนะคะอ่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ2ท่า3เซตนะคะเพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำมันไปเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ